สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนให้นักเรียนดูสักนิดนึงเกี่ยวกับการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ เพราะว่าครูให้นักเรียนทำมาแล้วประโยชน์ของป่าไม้นะคะ บางคนก็ทำให้ครูสวย บางคนก็ยังหาเนื้อความได้น้อยเกินไปนะคะ เอามาดู เขาบอกว่าหลักการเขียนแผนภาพความคิด หลักนะคะครูสอนไปแล้วหลักของมันนะคะ หนึ่งเลย เขียนหัวข้อใหญ่ไว้ตรงกลาง หัวข้อที่เราจะทำนะคะ หัวข้อใหญ่เราเขียนไว้ก่อนเลยเราจะทำเรื่องอะไร อย่างที่ครูให้ตัวอย่างไปให้นักเรียนทำไปก็คือประโยชน์ของป่าไม้ใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนประโยชน์ของป่าไม้ไว้ตรงกลางนะคะ ได้แล้วนะ 2เขียนหัวข้อย่อยให้ตรงเรื่องกับหัวข้อใหญ่ ในเมื่อมีหัวข้อใหญ่แล้วก็ต้องมีหัวข้อย่อย ต้องตรงกันนะคะ นี่คือหลักของมันนะคะ เขียนคำเชื่อมระหว่างแผนภาพความคิด มันต้องมีเชื่อมไปที่หัวข้อใหญ่นะคะ ใช้เส้นเชื่อมโยง บางคนเขียนมาให้ครูนะลอยอยู่เฉยๆ ไม่รู้ว่าที่เขียนมาเนี่ยไปเข้ากับข้อไหนนะคะ คำที่นำมาเขียนเป็นคำสำคัญ บางคนลอกให้ครูยาวมากเลยนะคะ นี่คือหลักการเขียน ต้องมีหัวข้อใหญ่ มีหัวข้อย่อยนะคะ มีคำเชื่อม มีเส้นเชื่อมโยง และคำที่มาเขียนต้องเป็นคำสำคัญนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเป็นยังไง นักเรียนมาดูนะคะ แผนภาพความคิด ที่นักเรียนใช้ ในระดับประถมที่เราเห็นมากนะคะ ก็จะมีแบบใยแมงมุม เห็นไหมคะ หัวข้อใหญ่ก่อน แล้วก็มีหัวข้อย่อย จะมีกี่หัวข้อก็ต้องดูข้อมูลที่เราหามานะคะ นี่เขาเรียกว่าแบบใยแมงมุม นักเรียนใช้กันเยอะครูนักเรียนทำมาตั้งแต่ป.3 ป.4 นะคะ แบบที่2เขาเรียกว่าแบบเปรียบเทียบเห็นไหมคะ ก็จะใช้วงกลม2วงให้มันซ้อนกัน ตรงที่ซ้อนกันก็คือส่วนที่เหมือนกันนะคะ ส่วนสองข้างนี้ก็คือส่วนที่ต่างกัน นักเรียนเคยทำมาแล้วเรื่องประโยคใช่ไหมคะ นี่เขาเรียกว่าแบบเปรียบเทียบ เปรียบเทียบความต่าง อันนี้ความเหมือนนะคะ อีกแบบหนึ่งคือแบบโครงสร้าง เห็นไหมคะ มีหัวข้อข้างบนเหมือนกัน นักเรียนจะทำรูปทรงกลมรูปสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ไม่ว่ากัน มีหัวข้อใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็มีเส้นเชื่อมเห็นไหมคะ เชื่อมโยงกันมา นักเรียนจะเอา กี่หัวข้อย่อย นักเรียนก็เลือกทำเอาได้นะคะ ส่วนแบบนี้แบบขั้นบันไดนะคะ นักเรียนจะใช้มากเกี่ยวกับพวกเกษตรหรืองานบ้านนะคะ อย่างเช่นบอกว่าวิธีรีดผ้าขั้นที่1ทำยังไง ที่2ทำยังไง ที่3ทำยังไง ที่4ทำยังไง นักเรียนก็เขียนเรียงขึ้นไปนะคะ เวลาเขียนต้องเขียนเรียงขึ้นไป แต่เวลาทำต้องทำขั้นที่1ลงมา สลับกันนะคะถ้าเขียนเป็นแผนภาพความคิดต้องเขียนขั้นที่1ข้างล่างแล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4แต่ถ้าเป็นเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนการทำก็ต้องเขียนแต่เอามันนี้มาเป็นขั้นที่1อันนี้ก็เป็นข้อ2ข้อ3ข้อ4อย่างลงมานะคะ แต่ที่เราเห็นมากที่สุดเราใช้มากที่สุดก็คือแบบใยแมงมุม ง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เอาค่ะนักเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างครูบอกว่า ส่วนประกอบของพืช นักเรียนจะทำแผนภาพความคิดได้นักเรียนก็ต้องมีข้อมูลนะคะมีข้อมูลมาเยอะแยะเลย 3-4 หน้าแล้วคุณครูบอกว่านักเรียนไปสรุปมา นักเรียนบางคนบอกว่าทำแบบนี้ง่ายที่สุดนะคะทำแผนภาพความคิดจะง่ายที่สุดครูบอกว่าส่วนประกอบของพืช หัวข้อใหญ่ของครูก็คือพืชเห็นไหมคะ พืช ครูก็แยกออกไปพืชของครูครูแยกไป มีลำต้น หัวข้อย่อยนะ มีดอก มีราก มีผลแล้วก็มีใบนะคะ นี่คือหัวข้อย่อยนะมีลำต้นมีดอกมีรากมีผลมีใบ แค่นี้ยังไม่รู้สรุปยังไม่ได้ครูก็แยกออกไปอีกอย่างเช่นครูลำต้นเห็นไหมคะครูจะแยกให้นักเรียนเห็นต่อไปว่านี่นะพืชมีลำต้นนะคะครูก็แยกไปว่าลำต้นก็ต้องมีกิ่ง มีก้านมีเปลือกหุ้มลำต้น ต้นเป็นเถาก็มีต้นทอดไปกับพื้นก็มีนี่คือลักษณะของลำต้นเห็นไหมคะครูได้แล้วนะอันนี้คือข้อย่อยเล็กๆของข้อย่อยอันนี้เห็นไหมคะ ต่อไปครูเอาใบก่อน พืชมันจะต้องมีใบใช่ไหมคะครูก็แยกใบออกไปย่อยๆอีกว่าใบของมันก็จะมีใบคู่ รู้จักใบคู่ไหมคะที่มันแยกไปสองข้างเลยอย่างใบมะขามใบมะยมเงี้ย ใบเดียวนะคะมีใบเดียวแล้วใบก็ต้องมีสี เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเราเรียนมาเรารู้ว่ามีสีเขียวใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้สารพัดสีเลยยิ่งสีด่างๆยิ่งมีราคาเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้นะ ใบ หัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อย่อยนี้ครูแยกออกไปให้ย่อยอีกเห็นไหมคะก็มีใบคู่ใบเดียวแล้วก็มีสี ต่อไปนะคะ ราก พืชก็ต้องมีรากย่อยลงมาคือรากครูก็แยกย่อยไปว่ารากก็มีรากแก้ว มีรากฝอยเห็นไหมคะแล้วครูก็แยกไปอีกรากแก้วนี่ใช้ยึดลำต้น เดี๋ยวนี้พืชบางอย่างไม่มีรากแก้วเพราะอะไรคะเพราะเขาใช้แบบกิ่งตอนก็จะไม่มีรากแก้วนะคะเอารากแก้วยึดลำต้นเห็นไหมคะพอรากฝอยปุ๊บมันก็จะดูดน้ำดูดอาหารนะคะ เดี๋ยวนี้รากก็มีรากอากาศด้วยนะอย่างกล้วยไม้อย่างไทรเห็นไหมคะรากที่มันห้อยมาดูดอากาศนะคะ ต่อไปนะคะครูก็จะมีดอกพืชต้องมีดอกเห็นไหมคะพอใส่ดอกปุ๊บครูก็จะมีแยกออกไปว่าดอกเดียวก็มี ดอกเป็นช่อก็มี ดอกเดียวอย่างเช่นดอกกุหลาบเห็นไหมคะ ดอกช่ออย่างเช่นกล้วยไม้นึกออกไหมครูพูดตรงนี้นึกออกใช่ไหมคะ มีดอกเดียวก็มีดอกช่อก็มี ดอกแล้วก็ยังมีสี นะคะมีสารพัดสีเลยนะคะมีสารพัดสีเลย พอมีดอกแล้วดอกก็ต้องมีกลีบดอกเห็นไหมคะ มีกลีบดอกไม่พอต้องมีกลีบเลี้ยงด้วย ที่ดอกไม้ก็ต้องมีเกสร และเรียนสามารถแยกอีกได้มีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียก็แยกอีกได้นะคะอันนี้ครูให้เห็นว่าเราแยกย่อยออกมาจากหัวข้อย่อยอันนี้นะคะซึ่งหัวข้อย่อยอันนี้ก็เอามาจากหัวข้อใหญ่เห็นไหมคะ ดอกแล้วนะเอาครูมีอีก ครูแยกออกมาเพื่อต้องมีผลใช่ไหมคะครูแยกหัวข้อย่อยมาผลพอผลปุ๊บครูก็แยกออกไปอีกว่าผลเดี่ยวก็มี ผลเดี่ยวก็คือลูกเดียวอย่างมะม่วงเนี่ยลูกเดียวไหมคะผลรวมก็มีอย่างขนุนเนี่ยออกไหมคะ ขนุนลูกใหญ่ๆข้างในมันมีผลรวมตั้งเยอะแยะเลยนะคะ มีผลนะคะผลเดี่ยวก็มีผลรวมก็มี ผลของมันจะต้องมีเปลือกหุ้ม นึกออกใช่ไหมคะมันต้องมีเปลือกหุ้มนะคะ ผลต้องมีเนื้อข้างใน จะเนื้อน้อยเนื้อมากก็ว่ากันไปต้องมีเนื้อมีเปลือกหุ้มแล้วก็มีเนื้อนะคะในเนื้อก็จะมีเมล็ดเห็นไหมคะนี่ส่วนประกอบของผลใช่ไหมคะผลต้องมีรสมีรสชาติด้วยจะมีรสจืดรสขมรสเปรี้ยวรสหวานก็ถือว่ามีรสนะคะนี่เขาเรียกว่าการทำแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมเห็นไหมคะมีหัวข้อใหญ่ มีเส้นโยง เพื่อแยกเป็นหัวข้อย่อยก่อนนะคะเป็นหัวข้อย่อยก่อนหัวข้อย่อยก่อนแล้วหัวข้อย่อยนี้ถ้ามันมีแยกได้ก็แยกเป็นย่อยเล็กๆลงไปอีกนะคะนักเรียนอย่าเขียนลอยๆนะคะต้องมีเส้นเห็นไหมคะต้องมีเส้นโยงให้รู้ว่ามันคือส่วนของอันไหนนะคะอันนี้คือส่วนประกอบของพืชนะคะ เดาได้ไหมถ้าเราจะทำอันนี้ต้องอยู่ในวิชาอะไร เดาได้ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นตัวอย่างแล้วนะคะเพราะว่าบางคนที่ส่งของครูมาเนี่ย สวยมากบางคนก็เนื้อหานิดเดียวแสดงว่านักเรียนยังวิเคราะห์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีงานอีกนะคะการเขียนแผนภาพความคิดเพื่อเก็บคะแนนเพิ่มนะคะหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ การเขียนแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีนะคะ